รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักเรียน เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ แน่นอนเลยค่ะ เราก็มาเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ กับคุณครูกิ๊บแก๊บกันค่ะ โดยวันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องสัตว์และประเภทของสัตว์ค่ะ โดยครูจะพูดถึงเรื่องการจำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะครูจะไม่ได้ลงลึกรายละเอียดความหมายของสัตว์มีกระดูกสันหลัง และไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ แต่ครูจะมาดูก่อนว่านักเรียนเนี่ยสามารถแยกออกได้หรือไม่ โดยการมองด้วยตาเปล่าก่อนนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือครูจะพูดแบบพื้นๆก่อนนั่นเองค่ะ นะคะต่อไปเลย สัตว์ที่อยู่บนโลกเนี่ยมีหลายชนิดอาศัยอยู่ในน้ำและบนบก สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยจะมีโครงสร้างอวัยวะและลักษณะเฉพาะตัวที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและแหล่งที่อยู่อาศัย แต่โครงสร้างอวัยวะและลักษณะเฉพาะตัวบางอย่างเนี่ยอาจจะคล้ายกันหรือต่างกันก็ได้ค่ะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยจึงนำมาใช้เกณฑ์ในการจำแนกกลุ่มนั่นเองค่ะ ค่ะ ความหลากหลายนะคะของสัตว์และการจำแนกค่ะ สิ่งมีชีวิตมีลักษณะเฉพาะและมีความแตกต่างกันไป เป็นผลมาจากวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตให้มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม จนทำให้เกิดความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเลยนะคะ เรามาดูความหลากหลายของแมวกันค่ะ โดยแมวแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์เนี่ยจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะนักเรียน โดยบางชนิดบางสายพันธุ์เนี่ยจะมีลักษณะที่ขนสั้นขนยาว หรือจะเป็นหางเป็นพุ่ม หรือจะเป็นหางแบบ ไม่ใช่เป็นหางเป็นพุ่มใช่ไหมคะ ค่ะ ทั้งหลายเนี่ยมันก็มีผลมาจากการปรับตัวของแมวใช่ไหมคะ เหมือนถ้าแมวอยู่ที่เมืองหนาวมันก็จะต้องมีขนที่หนา ถ้าแมวอยู่ในเขตร้อนเนี่ยมันก็จะมีขนที่ สั้นใช่ไหมคะนักเรียน เพื่อให้มันเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่รอดนั่นเองค่ะ ก็คือการปรับตัวเนี่ยให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมและก็แหล่งที่อยู่อาศัยของมันเองนั่นเองค่ะนักเรียน ค่ะ ต่อไป ก่อน เข้าสู่เนื้อหาของเรานะคะ ครูก็จะมีเกมมาเล่นกับนักเรียนก่อนเลย 1 อะไรเอ่ยอยู่ในดิน ตัวบินอยู่บนเวหา ครูให้นักเรียนคิดก่อนนะคะ ใช้เวลาคิด 5 วิค่ะนักเรียน ถูกต้องแล้วค่ะ นกขมิ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย ใครเห็นต้องกลัว มีหางมีหัว ตัวยาวๆ ถูกต้องแล้วค่ะ คำตอบก็คือ งูนั่นเอง คำถามต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย ตัวใหญ่มหึมา แต่มีในตาเล็กนิดเดียว ถูกต้องแล้วค่ะ คำตอบก็คือ ช้างนั่นเองค่ะ คำถามต่อไป อะไรเอ่ย ตัวขาวราวปุยฝ้าย ทั่วร่างกายมีขนยาวฟู ยาวที่สุดคือหู แต่หางนั้นสั้นนิดเดียว ถูกต้องแล้วค่ะ คำตอบก็คือ กระต่ายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาร่วมกันสังเกตนะคะ สัตว์ที่ครูนำมาดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะคะหนึ่งเลยก็คือ กุ้งล็อบสเตอร์ ปลิง เป็ด ฉลาม หอยแครง ปะการัง จิงโจ้ กบ ฟองน้ำทะเล พยาธิ เต่า ดาวทะเล คำถามในสไลด์นี้นะคะ ก็คือ นักเรียนสามารถจำแนกประเภทของสัตว์เหล่านี้ได้กี่ประเภทเอ่ย เราใช้ตาดูลักษณะภายนอกกันก่อนเลยเนาะ ค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ได้2ประเภทนั่นเองค่ะ ก็คือสัตว์มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะ เรามารู้ความหมายของแต่ละอย่างกันอย่างคร่าวๆกันนะคะ การจำแนกสัตว์โดยใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ในการจำแนกนะคะ ได้เป็น1เลย สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็คือ สัตว์ที่ไม่มีโครงกระดูกในตัวและไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะ 2 สัตว์มีกระดูกสันหลังคือ สัตว์ที่มีโครงกระดูกในตัวและมีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะนักเรียน ค่ะ ต่อไปเลยนะคะนักเรียน นักเรียนคิดว่าสัตว์ชนิดใดเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและเพราะเหตุใด เรามาเริ่มการสังเกตกันเลยค่ะ 1เลยก็คือปลาทู 2ก็คือหอยแมลงภู่นั่นเองค่ะ เรามาสังเกตปลาทูกันก่อนเลยเนาะ ค่ะ เมื่อเราใช้นิ้วนะคะ แง้มเนื้อปลาทูขึ้นมา เราก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ เมื่อเอาเนื้อออกไปเลยฝั่งหนึ่งเราก็จะเห็นลักษณะนี้ และเมื่อเราเอาออกไปทั้งหมดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็หอยแมลงภู่เมื่อเราเอาฝาออกข้างนึง เราก็จะเห็นเนื้อของมันเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ และเมื่อเอาออกไปทั้งหมดเลย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนคิดว่า สัตว์ชนิดใดคะที่เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเพราะอะไร อันนี้เอามาตอบครูท้ายชั่วโมงกันนะคะนักเรียน มาต่อไป คำถามต่อไปนี้นะคะ ก็เพื่อที่ครูเนี่ยจะวัดว่านักเรียนเนี่ยสามารถแยกออกได้หรือไม่นะคะ ควายเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังจริงหรือเท็จคะนักเรียน ถ้าตอบจริงก็คือ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ แต่ถ้านักเรียนตอบเท็จ เป็นคำตอบที่ผิดนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปเป็นคำถามที่2นะคะนักเรียนทุกคน นักเรียนคิดว่ากิ้งกือเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นคำตอบ จริงหรือเท็จคะนักเรียน ถ้านักเรียน ตอบเท็จเป็นคำตอบที่ ผิดนั่นเองค่ะ แต่ถ้านักเรียนตอบจริงเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนทุกคน คำถามต่อไป คือ เสือ จัดกลุ่มการจำแนกอยู่ในประเภทใด ถ้านักเรียนตอบ ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นคำตอบที่ ผิดนั่นเองค่ะ แต่ถ้านักเรียนตอบ มีกระดูกสันหลังเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ต่อไป แมงมุมจัดกลุ่มจำแนกอยู่ในประเภทใด ถ้านักเรียนตอบว่า สัตว์มีกระดูกสันหลังเป็นคำตอบที่ผิดนั่นเองค่ะ แต่ถ้านักเรียนตอบว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนั่นเองค่ะ เรามาสรุปกันนะคะ อย่างคร่าวๆเลย สัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ย สัตว์ที่มีกระดูกเรียงต่อกันเป็นข้อๆ ทำหน้าที่เป็นแกนกลางอยู่ภายในร่างกายของสัตว์นะคะ แล้วก็สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ก็คือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกแข็งเป็นโครงสร้างของร่างกาย ลำตัวเนี่ยจะมีลักษณะอ่อนนิ่มนั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดชั่วโมงเรียนวิทยาศาสตร์แล้ว เรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ เราก็จะเจาะลึกเข้าไปอีก สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนักเรียนมากเลยที่ฟังคลิปครูจนจบ ขอบคุณค่ะ